เปิดสิบฉายาดาราฉาวสนั่นวงการใครเป็นคนคิดค่ะ เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนรอคอยเป็นประจำทุกปีก็ว่าได้สำหรับฉายาดารา และส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุดมีการเปิด สิบ ฉายาดาราออกมาให้ได้ทราบกันแล้ว และอันดับ สิบ ที่คัดมาไม่ว่าจะเป็นเบลล่ารานี แอฟทักษอร นนกุลชานนท์ หนุ่มกะลา ไบรท์วชิรวิทย์บอกเลยค่ะว่ามีแต่ระดับตัวท็อปๆทั้งนั้นสำหรับฉายาดาราจะคัดเลือกมาจากสมาคมนักข่าวบันเทิง ประกาศ สิบ ฉายาดาราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นำโดยนายปราโมทสารรัตน์ นายกสมาคมข่าวบันเทิง พร้อมด้วยกรรมการสมาคมได้ร่วมกับสื่อมวลชนสายบันเทิงหลายสำนัก และสื่อทุกแขนงส่งฉายามาร่วมคัดเลือก หนึ่ง แอฟนนกุล ฉายาคู่รักต่างวัยใจเดียวกันค่ะ เป็นคู่รักต่างวัยที่ถูกจับตามองและได้รับความสนใจในวงการบันเทิงเป็นอย่างมาก ถึงแม้จะอายุห่างกันถึง สิบหก ปี แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคทำให้ความรักของทั้งสองเบ่งบาน ออกมาเปิดตัวยอมรับว่ากำลังศึกษาดูใจกันในที่สุดแล้วค่ะ อันดับสอง เบลล่ารานี ฉายาแม่นายสายฟาด อันดับสาม หญิงลีศรีจุมพล ฉายานักร้องโลกสองใบค่ะ เรียกได้ว่ากลายเป็นข่าวใหญ่ปริศนาคาใจนักร้องลูกทุ่งสาวมีโลกสองใบ หลายคนต่างเดากันไปต่างๆนานาสุดท้ายความจริงก็มาเปิด เผยพุ่งเป้าไปที่นักร้องลูกทุ่งคนดังค่ะ อันดับสี่ ไอซ์ปรีชยา ฉายาไซยาไนด์ไล่งู ห้า แอนโทเนียโพซิล ฉายารอยยิ้มสถานโลกจากนางงาม เวที Miss Universe Thailand สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ อันดับหก ดิวอริสรา ฉายาหมามีตีบอลแตก ดาราสาวคนแม่ลูกหนึ่งที่ไม่หวั่นเกรงอิทธิพลใดๆ กล้าออกมาเปิดใจแชร์แหลกกับเว็บพนันออนไลน์ค่ะ อันดับเจ็ด ไบรท์วชิรวิชญ์ ฉายาหล่อเขย่าโลก ถือเป็นศิลปินหนุ่มฮอตประหลอดแตกที่มีผู้ติดตามใน ไอ จี มากกว่า สิบแปด ล้านแล้วค่ะ นอกจากนี้ยังได้ร่วมงานกับแบรนด์ดังระดับโลกและระดับเอเชียมามากมาย อันดับแปด เบสรักวนี ฉายาลูกสาวสายสตรอง เรียกได้ว่าเจอมรสุมชีวิตแบบกระหน่ำแทบไม่ได้พักเลยค่ะ สำหรับเบสรักวนี ลูกสาวของสมรักคำสิงห์ อันดับเก้า หนุ่มกะลา ฉายาทริปเที่ยวพาพัง จากทริปเที่ยวต่างแดนแห่งความสุขที่ปรากฏภาพพาครอบครัวท่องเที่ยวต่างประเทศ แต่มีชาวเน็ตตาดีจับผิดได้ว่ามีการไปเที่ยวญี่ปุ่นถึงสองรอบในเดือนเดียวกันค่ะ อันดับสิบ ตั๊กแตน จ๊ะฉายาตัวมัมปะทะตัวแม่ จากกรณีที่นักร้องลูกทุ่งสาวตั๊กแตนชลดาโพสต์ซัดเพื่อนสาวของนักแสดง นักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม คนพุ่งเป้าไปที่เอม วิทยวัฒน์เพื่อนของจ๊ะนงผณีเองค่ะ